สั้นเรื่องเมื่อป้าโดนแฟนทิ้ง ตอนที่2จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว นี่ทุกคน เรานัดป้ามาที่นี่นะ เพราะเราอ่ะบ้านเราอ่ะเก็บบ้านไปหมดแล้ว เพราะเราจะย้ายบ้าน เราเลยมาพักที่นี่ก่อน กว่าที่เขาจะสร้างบ้านเสร็จน่าจะพรุ่งนี้ เราเลยมาพักที่นี่ ของเราก็เอามาหมดแล้วแต่แค่ยังไม่ได้กาง แต่เราก็ต้องรอป้าต่อไป เรามากินน้ำกันดีกว่า นี่เราต้มโอวัลตินไว้น่ากินมากๆเลย แล้วฉันก็เจอหมาตัวนึงน่ารักมาก ฉันก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงได้ก็ดีนะเนี่ย น่ารักมากเลย น่ารักกว่าหมาที่บ้านเราอีก หมาที่บ้านเราขนฟูฟู จะตัดให้ก็ไม่ให้ตัด โอ้ นี่ทุกคน หลานเราให้เรามาทำอะไรที่นี่ไม่รู้ แต่ที่รู้ครีมใช้ดีมากเลยดูสิ ลบรอยที่เราอะหน้าย่นหน้าแก่ได้เลยนะเนี่ย ไปเราไปหาหลานกันเถอะ อ้าวหลาน เรียกป้ามามีอะไรหรอ พอดีหนูอ่ะจะพาป้าไปเปลี่ยนทรงผมชุดและหน้าตาค่ะ ป้าจะได้สวยขึ้น อู้จริงเหรอ ใช่ค่ะ อุ้ยเอาครีมที่หนูซื้อให้มาด้วย มาเอามาเก็บใส่ในนี้ก่อน ถ้าหนูเปลี่ยนแปลง ป้าเสร็จเดี๋ยวหนูจะพาป้าไปหาแฟนป้านะ โอเค ออกเดินทางได้ นะห้าง awatarworld หู พาป้ามาห้างเลยเหรอ ใช่ค่ะ ป้าต้องชอบแน่ๆ เพราะของอ่ะมันมีสวยมาก เดี๋ยวหนูจะพาป้าไปร้านนึงก่อนนะคะ โอเค ชึบชับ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  ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้เลย ร้านแต่งหน้า ช่างคนเนี้ย เขาอะ ช่างคนนี้เขาอะเป็นศิลปินแต่งหน้าเลยนะ หูเขาไปแข่งแต่งหน้าเขาก็ชนะด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูอะ จะไปหาชุดให้ป้านะ ป้าแต่งหน้าไปก่อนเลย อุ้ยเดี๋ยวหนูไปนั่งรอนะ ป้าก็แต่งหน้าไปก่อนเลย ฝากแต่งหน้าให้ป้าหนูด้วยนะคะ ค่ะ ไปเล่นบอลรอดีกว่าป้าไม่รู้ วิ แล้วฉันต้องนั่งตรงไหนล่ะ นั่งตรงนี้เลยค่ะคุณ คุณนั่งตรงนี้เลยนะคะ โอเค โอเค เช็ดหน้าก่อนดีกว่า ชึบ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 เสร็จแล้ว มานะคะ เดี๋ยวทางเราจะให้คุณเลือกคิ้วก่อนค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ อยากได้แบบไหนคะ อยากได้แบบที่สอง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะที่สีคิ้วอยากได้แบบไหนคะ สีที่หนึ่ง ชึบ ก็สวยดีนะ สอง อุ๊ย อันนี้ดีเลย อุ๊ย อันนี้สีเป็นแหลมไปฉันชอบอยู่ สีเขียว อุ๊ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ ไม่เอา งั้นฉันเอาสีที่หนึ่งก็ได้ โอเคค่ะ ต่อไปเอาสีตาด้วยไหมคะ เอา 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 เอ้ย ไม่ใช่ ต้อง เดี๋ยวฉันไปเรียกหลานมาพูดแล้วกัน นี่ มาหน่อย มานี่หน่อยสิ โอ้ย ป้าเรียกอะไรอีกเนี่ย มีอะไรคะ ทาสีตาด้วยไหม ทาเลยค่ะ โอเค ทา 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 โอ้ย ทาใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อยากได้สีแบบไหนดี ฉันชอบสีเขียวน่ะ โอเคค่ะ ชึบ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  หูย สวยมากๆเลย ฮี ต่อไปแก้มเอาสีแบบไหนดีคะ ฉันขอลองทุกสีเลย ได้ค่ะ อันนี้เป็นสีออกชมพูนะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้เป็นสีอ่อนหวานค่ะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบเข้มมาหน่อยธรรมชาติเหมือนกันค่ะ อันนี้จะสีแบบไม่รู้จำไม่ได้มันจะเป็นสีดำมีหลายแบบนะคะ เอาแบบไหนดีคะ เอาแบบนี้ สีที่มันจะธรรมชาติเข้มขึ้นมาหน่อย ชึบชึบชึบ ต่อไปลิปค่ะ ฉันอยากเห็นนะ พาฉันไปดูได้ไหม ได้ค่ะ หนูหลบไปหน่อยได้ครับ นี่นะคะ สีลิปเราก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ ชึบ สีแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพูเป็นแหลนไหนขอทาหน่อย อุ้ยสวยเนาะ สีส้ม สีแดง หูแดงเกินไป ฉันเอาสีส้มก็ได้ไม่ต้องลองให้ฉันแล้ว โอเคค่ะ อุ้ยสวยขึ้นเลย ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านเรานะคะ ค่ะ ค่ะ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ ไหนไปดูป้าสิ โห โหสวยขึ้นมากๆเลย ป้าสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ ป้าก็ชอบร้านนี้มากเลย เขาเอาใจใส่มากเขาให้ป้าดูทุกอันเลยว่ามันจะเป็นยังไง หุยดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาป้าไปซื้อชุดต่อค่ะ โอเคโอเคดีเลยดีเลย จะเอาไปร้านไหนก่อนดีคะ เอาร้านธรรมดาก่อน โอเคค่ะ ถึงแล้วหุยตอนเข้ามาป้าสะดุด ชุดนี้มากเลยมันดูอลังการ โอ้ยนะวะ ไม่ได้ค่ะ มันเป็นชุดเด็กนะคะคุณลูกค้า อ๋อ โอเคค่ะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาลดีอันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะป้า เขาแบบ เขาอะตั้งชื่อร้านว่าบาร์บี้ มันจะมีวันหนึ่งที่จะเอาชุดบาร์บี้ลงมาขาย อุ้ยไหนป้าขอลงกระเป๋าใหม่สิ อุ้ยดีมากเลยป้าอยากได้อันนี้ ได้เลยค่ะ ป้าชอบอันนี้สุดๆไปเลย สุดๆไปเลย โอเคค่ะป้าถือเลยนะคะ หุยป้าชอบป้าชอบ หนูจะให้ป้าไปลองชุดนะคะ โอเคโอเค บีบเข้าไป ชุดไหนนะ เอาไปลองชุดนี้ก่อนค่ะ โอเคโอเค หลบหน่อยสิ โอเคค่ะคุณลูกค้า อุ๊ย ผิด ไปเข้าไปเปลี่ยนเลย ชึบ ป้าเสร็จแล้วดูเป็นยังไงบ้าง หูดูสวยมากๆเลยค่ะ ลองอีกชิ้นหนึ่งนะคะหรือว่าชุดนี้ก็เหมาะกับป้า โอเค โอเค ชึบ เสร็จแล้ว อุ๊ย หนูว่าป้าเหมาะกับชุดเมื่อกี้มากกว่านะคะ ชุดนี้เหมาะกับใส่เล่นมากกว่า โอเค โอเค เดี๋ยวป้าไปเปลี่ยนชุดนั้นมาเลยนะ โอเคค่ะ เธอได้ไหม ป้าก็แต่งชุดเสร็จหมดแล้ว ดูเป็นยังไงบ้าง หุย เดี๋ยวนะ หุยดูสวยมากๆเลยค่ะหนูชอบมากๆเลย ป้าก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยว หนูต่อไปเดี๋ยวหนูจะพาป้าไปย้อมสีผมนะคะ เพราะตอนนี้สีผมป้าไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่หมวกด้วยดีกว่า อุ้ยอันนี้ไม่ดี ไปไปไปในชุดนี้หนูขอฝากไว้หน่อยนะคะ โอเค ไปกันค่ะ โอ้นี่ถึงแล้ว ไปไปไป เอิม มาเลยนะครับ ต้องการเปลี่ยนทรงผมด้วยไหมครับ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ต้องการแค่เปลี่ยนสีเฉยๆ โอเคครับ เดี๋ยวฉันไปนั่งรอนะคะ ครับครับครับ อยากได้สีอะไรล่ะครับ ไหน เดี๋ยวผมจะลองสีนี้ก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย สีไม่สวยเลย เอาสีอื่นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเธอทำสีไม่ดีอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะแจ้งปิดร้านของคุณ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมเอาสีอื่นให้นะครับ เฮ้ย ลองสีนี้ล่ะครับ ดูเป็นยังไงบ้าง ไม่ดีอีกแล้ว ไปเอาสีอื่นมาให้ฉันอีกนะ ถ้าเธอยังไม่เอามาอีกฉันจะแจ้งปิดร้านของคุณเดี๋ยวนี้ โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับ สีนี้เขาต้องชอบแล้วแหละ ลองสีนี้สิครับ ผมว่าคุณน่าจะชอบมากๆนะครับ ไหน เฮ้ย เฮ้ย สีนี้ฉันชอบมากๆเลย ขอบคุณนะ เย้ ได้สักที ได้แล้วลูก ได้แล้วจ้า อุ๊ย สวยมากๆเลยค่ะ ไป เดี๋ยวหนูพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ โอเค หนูว่าคุณป้าควรถอดแว่นนะคะ หุย คุณป้าได้เวลามาเอาคืนแล้วค่ะ ไป เงินก้อนของหนู เราไปซื้อตั๋วบัตรไปเมืองกันเถอะค่ะ โอเค โอเค ได้ไหม สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ มีอะไรหรอคะ พอดีฉันน่าจะมาซื้อบัตรไปเมืองค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะอาตัง ไปกันเถอะ ยาม อ่ะโอเคครับ อุ้ยผู้หญิงคนนั้นสวยมากๆเลย ชึบนี่ค่ะ ครับ มารอรถไฟกันเถอะ หน่อเห็นใจ วีสนุกมากเลย ให้เหรียญเขาเยอะๆ อุ้ยรถไฟมาแล้วค่ะป้า เราต้องซื้อของก่อนนะ อุ้ยรถไฟยังไม่มาสิ ใช่รถไฟยังไม่มาหนูพูดอะไรเนี่ยเฮ้อันนั้นรถไฟสายอื่นนะค่ะ ซื้อขนมก่อนดีกว่า หนูอยากได้เลย ป้าอยากได้น้ำพีช เลน่ากินมากๆอร่อย กินน้ำด้วย ไปกันเถอะค่ะ เราไปเดินเที่ยวเมืองกันเถอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่สายของเรา คนขับอื่น จะลงมาตอน 6:30 เองไว้ เข้าไป ฮะ นั่นแฟนเก่าเรานี่นา แฟนเก่าเราหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงสวยขึ้นขนาดนี้ ไปขอคืนดีดีกว่า ไปขอคืนดีดีกว่า เขาสวยมากๆแล้วเขาไม่แก่แล้ว หนูชอบเขามากๆเลย เดินไปหาเขา ป้าคะ หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ โอเค นี่เธอมีอะไร เรากลับมาคืนดีกันนะ เรากลับมาคืนดีกันนะ ครั้งนั้นผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ ไม่ เมื่อไหร่ล่ะฉันจะมานะ เสร็จแล้วไปดีกว่า ไปกันค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมา บ๊ายบาย